ฟังก์ชันใน Everest ที่สายบันเทิงห้ามพลาด สวัสดีครับ พบกับผม เอ็มประพลคโม Product Specialist ของบริษัท Ford Techaumporn Ratchaburi สาขาบางแพครับ Everest Titanium Plus คันนี้นอกจากจะมีระบบความปลอดภัยและสมรรถนะที่ดีเยี่ยม ยังมีระบบ Entertainment มาให้อีกด้วยครับ โดยคุณผู้ชมสามารถเลือกแหล่งที่มาจาก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี การเชื่อมต่อบลูทูธและรวมไปถึง Apple CarPlay และ Android Auto ได้ครับ วันนี้ผมมี หนึ่ง ฟังก์ชันเกี่ยวกับ Entertainment มาแนะนำไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือ หนึ่ง ฟังก์ชันที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับ คือฟังก์ชันเสียงครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบฟังเพลงในรถนะครับ ก็สามารถปรับการตั้งค่าเสียงได้จากตรงนี้เลยครับ คือใครที่ชอบฟังเสียงดนตรีหนักๆ ก็จะสามารถปรับเบสให้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เสียงเบสเนี่ยเด่นขึ้นมา หรือว่าใครที่ไม่ชอบฟังเสียงเบสหนักนะครับ ก็ปรับลดลงได้ครับ แล้วก็มาปรับตั้งค่าเสียงแหลมขึ้นได้แทนนะครับ ก็ทั้งนี้นะครับ ก็เพื่ออรรถรสในการฟังเพลงนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการตั้งค่าเสียงแบบจริงๆกันครับ
명이 날 깨우면 번쩍 번쩍 세상을 흔들어.
และนั่นก็คือการตั้งค่าเสียงท่านผู้ชมสามารถไปปรับใช้ให้เหมาะกับสไตล์เพลงของตัวเองได้นะครับ และผมยังมีคลิปที่น่าสนใจที่ช่อง Ford Techaumporn Ratchaburi ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มประพลคำโมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ